คลอง13หนองเสือครับผม ได้กะมัง ไปแต้มหนึ่งตะเพียนไปแต้มหนึ่งครับผมนั่นแหละ สวัสดีครับขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้าๆนักตกปลาและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง SJ Fishing ครับผม ก็เช่นเคยอยู่กับผมครับนารามคนเก่าคนเดิมครับผมเนาะ <laughs> ก็สำหรับวันนี้ปานาน่ามาอยู่ที่คลอง13หนองเสือครับผมก็คลอง13หนองเสือนี่เคยมาลง ปีที่แล้วครับ แต่ว่าฝนมันตกครับมาลงวันนี้ครับผม แรกว่าจะมาเช็คจุดเก่าที่ผมเคยลงนะครับเนาะแต่ว่าช่วงนั้นเขากำลังลอกคลองครับผม เลยขยับ ขึ้นมาเห็นครับ ห่างจากจุดที่เคยลงมาประมาณ4เกือบ5 กิโลครับเนาะ เดี๋ยวจุดนี้ก็ วางพอดีครับผมก็เลย ลองลงจุดนี้ดูครับผม ว่าจุดนี้เขาได้ลอกคลองไปเรียบร้อยแล้วครับ ก็ ต้องขออภัยเสียงรถนะครับผม <laughs> ก็เสียงรถอาจค่อนข้างจะดังครับตรงนี้ติดถนนครับแล้วก็ รถขับไวขนาดเนาะ ขับเร็วครับผมเนาะ แล้วก็วันนี้ลมค่อนข้างจะแห้งครับผมลมแรงขนาดครับวันนี้ ลมแห้งกระแสน้ำก็แห้งครับวันนี้นะ แรงไปหมดครับวันนี้ทั้งรถทั้งลมทั้งกระแสน้ำครับผม ก็ผมว่าปลาจะกินแห้งก่อนนะครับเนาะวันนี้นะ แต่ต้องมาลุ้นกันครับผมวันนี้ สำหรับวันนี้เหยื่อที่ใกล้ อันนี้เหยื่อสุดไหมครับผม ผมได้ปั่นผสมมาเรียบร้อยแล้วครับผม ลองมาเทสดูครับว่าปลาจะเข้าก่อนนะครับเนาะ ถ้ามันเข้ามันกินดีจะได้เดี๋ยวก่อย บอกรายละเอียด เกี่ยวกับเหยื่อนี่ครับนะครับ นี่ลองมาเทสดูก่อนครับเหยื่อไหมครับผม ผมได้เซตอุปกรณ์แล้วครับแต่ว่ายังไม่แล้วแต่ครับผม เดี๋ยวขออนุญาตผสมเหยื่อเซตอุปกรณ์แล้วก็เซตตะกร้อหน้าดินแถม สกกรรมนะครับเนาะเดี๋ยวเรามาพร้อมลงไม้แหลกไปพร้อมๆกันเพราะว่าตอนนี้ก็11 โมงกว่าแล้วครับนั่นแหละ ก็มาถึงก็ เปลี่ยน ชุดตะกัวเลยครับผมเพราะว่า น้ำค่อนข้างจะแห้งครับผมก็เลยใส่ตะกัว หนักสักหน่อยวันนี้ <laughs> ไปครับผมเดี๋ยวไปเตรียมครัวสักพักหนึ่งขออนุญาตครับ ครับแล้วนะครับ ได้เสร็จเหยื่อเสร็จอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับผมเดี๋ยวเราไปลงไม้แรกไปพร้อมๆกันเลยครับ ก็ตรงนี้เวลา 11:30 น.พอดีครับ 11:30 น.เนาะครับผมเนาะ ครับไปลงไม้แรกพร้อมๆกันเลยครับผม ครับนั่นแหละครับลงไม้แรกไปเป็นตีเรียบร้อยแล้วครับสำหรับไม้ คลอง13ฝั่งหนองเสือวันนี้ครับผม วันนี้ กระแสน้ำแรงขนาดครับผม เตรียมตะกัวเป็น30กรัมยังเอาไปอยู่เลยครับด้านหน้าครับผม กระแสน้ำแห้งแล้วก็ลมก็แรงด้วยครับวันนี้นะ สองอย่างเลยครับน้ำแห้งลมแห้งโอ้ครับผมก็ต้องมาลุ้นมาเชียร์ด้วยกันครับว่าวันนี้เขาจะมีตัวมีแต้มก่อนนะครับ ดูท่าแล้ว ท่าอะไรครับสำหรับวันนี้ครับผมนั่นนะ ลองมาลุ้นดูครับผม โอ้มาแล้วครับ มาแล้วครับแล้วนะครับ กำลังไส้งามๆครับผม แต้มสองมาแล้วครับตอนนี้ ตะเพียนไส้งามครับผม บรรยากาศบริเวณหมายครับผม ของ13หนองเสือครับผม วันนี้ลมแรงครับ ก็จอดรถตรงนี้ได้เลยครับผม น้ำแรงลมแรงครับวันนี้ บรรยากาศร่มรื่นครับผมอยู่ใต้ร่มไม้ บรรยากาศประมาณนี้ครับผม ครับตอนนี้ครับลงไปได้ชั่วโมงปลายแล้วครับตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับ ก็ยังเงียบอยู่ครับผมก็ได้กะมัง ไปแต้มหนึ่งตะเพียนไปแต้มหนึ่งครับผมนั่นแหละ ก็กระแสน้ำค่อนข้างจะแห้งครับแล้วก็ลมแรงครับวันนี้ ลุ้นกันต่อครับตอนนี้พอมีเวลาครับผม มาทีก็ ขึ้นมาดีเป็นพวงเป็นพวงเลยครับนั่นน่ะ ผมก็แรง มาแล้วครับนั่นน่ะตะเพียนครับผม ใส่งามๆ เอาละแผนนี้ได้ผลครับนั่นน่ะ โยนใกล้ๆด้านหน้านี่ก็พอละ หลอดขยะใต้น้ำ ลองโยนข้ามฝั่งไปฝั่งนู้นสักไม้หนึ่งครับนั่นนะ แต่ว่ามันก็เสี่ยงอยู่นะ เพราะว่า กอผักตบด้านบนก็ลอยมาเรื่อยๆลองดูครับผม โยนไว้ฝั่งนู้นเลยครับผม ไว้สักหนึ่งคัน นอกนั้นเอาโยนด้านหน้านี่หมดเลย ไม่งั้นไม่ไหวครับนั่นนะ ขยะใต้น้ำเยอะ แต่ว่าจะโยนไปหมดเลยก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะมี กอผักตบลอยมาเรื่อยๆครับผม เดี๋ยวหลบไม่ทัน นั่นไง พูดยังไม่ทันขาดคำเลยนะ ติดแล้ว โอ้ยเนาะ นั่น ไม่ใช่กอนะ ไม่ได้ครับตอนนี้โยนข้ามไปนู่นก็ไม่ได้ครับผม ไม่พ้นครับ หลบสวะใต้น้ำ ก็มาเจอ กอหญ้ากอผัก กิ่งไม้ลอยมาด้านบนอีกโอ้ ครับตอนนะครับบ่าย 3 โมงแล้วครับผม 15 นาฬิกาครับผมเนาะ ก็ เดี๋ยวก็จะเริ่มเก็บของแล้วครับตอนนี้ เงียบครับช่วงนี้แล้วก็ ผักตบเริ่มมาถี่แล้วครับตอนนี้ น้ำก็ยังคงแรงเหมือนเดิมครับผมนะ ก็เหยื่อหมดพอดีครับลงได้อีก1ชุดพอดีครับผมก็เดี๋ยวลุ้นชุดนี้แล้วก็จะเริ่มเก็บของแล้วครับนะกลับบ้านดีกว่า ว้าว ตะเพียนไซส์งามๆเลยครับนั่นนะ สุดท้ายสุดท้ายท้ายสุด <laughs> เนาะ เก็บไปหนึ่งแล้วครับแล้วนะ เดี๋ยวลุ้นอีก4คันครับ ไม่แน่ใจเหยื่อหมดหรือยัง ครับนั่นนะครับสำหรับหมายคลอง13ฝั่งหนองเสือวันนี้ผมได้เก็บครัวเก็บอุปกรณ์เป็นตีเรียบร้อยแล้วครับสำหรับหมายนี้ ก็หมายนี้ บรรยากาศดีนะครับลมเย็นสบายครับ แต่ว่าช่วงเลยบ่าย 3มาแล้วก็ แดดก็เริ่มเข้ามาด้านหน้าแล้วนะครับเนาะ แต่ก็ยังมีห่มอยู่ครับผม ด้านหลังต้นไม้นี่ครับได้อยู่ครับผม ก็สามารถลงได้เป็นแนวยาวครับลงได้หลายคันอยู่ครับผมกะตีจอรถกะสะดวกสบายครับสำหรับหมายนี้ ก็ของค่อนข้างจะกว้าง สำหรับหมายนี้ แต่ว่า วันนี้อุปสรรคมันค่อนข้างจะหลายหน่อยนะครับ <laughs> แล้วก็ลมค่อนข้างจะแห้งเลยละครับอย่างก็อยู่ชายทะเลเลยครับสำหรับวันนี้ <laughs> แล้วก็กระแสน้ำแห้งครับวันนี้ครับผม ถือว่าแห้งเลยครับวันนี้นะ แล้วก็ จากที่เขาหลอกคลองใหม่นะครับเนาะมันก็เลยมีพวกเศษสวะพวก หลากฝอยผักตรงตบนะครับหลาย ก็ลอยมาตามกระแสน้ำบวกกับกระแสน้ำแห้งนะ มันก็มาติดเบ็ดเป็นพวงเป็นพวงเลยครับ <laughs> ยาวเลยครับผมก็เลย นั่นแหละครับอุปสรรคใต้น้ำแล้วก็ ก่อผักตบก็ลอยมาเป็นช่วงเป็นช่วงครับผม ก็เลยต้อง เล่นแถวๆโยนเบ็ดแถวๆด้านหน้านี่ครับผม ลบ พวกเศษสวะใต้น้ำครับผมแล้วก็ แต่ตอนแรกโยนไปฟังก็ได้บอกนั่นน่ะ แล้วก็มันเจอไอ้บ่อผักตบลอยมาติดสายไฟครับ เลย เล่นได้เฉพาะด้านหน้านี่นะครับผม ก็ถ้าเป็น สักระยะ แหม2 อาทิตย์หรือว่าสักเดือนหนึ่งนะเนาะน่าจะเหมาะกว่านี้ครับผมสำหรับหมายนี้นะ ก็วันนี้ก็พอมีผลงานอยู่ครับด้านหน้าครับผม อาจจะไม่ได้นักได้หลายนะครับเนาะ <laughs> ใส่ใหญ่ๆอาจจะไม่ค่อยมีนะครับวันนี้นะ ก็แต่ว่าตรงนี้ลมเริ่มสงบแล้วนะครับ น้ำเริ่ม ก็เริ่มนิ่งแต่ว่าก็ยังไหลแห้งอยู่ครับผม เดี๋ยวไปชมผลงานวันนี้กันก่อนครับผมก็ได้นักได้น้อยตัวใดนะครับเนาะ ไปครับผม วันนี้ได้แต่อีแล้วครับแต่น่ะหัวทอดครับผม ครับแต่น่ะครับสำหรับ ผลงานวันนี้ก็ประมาณนี้ครับผมได้มา6แต้มนะครับเนาะ <laughs> แต่ว่าก็มีแต้มน้อยๆเหมือนกันครับมีขยงขยงตัวน้อยๆตัวหัวไม่มือเนาะมันน้อยล่ำครับผมเลยปล่อยไปอย่างนะไม่ได้เอามานับแต้มตัว ก็อันนี้ก็คัดเฉพาะตีเอาไปทำกินได้นะครับประมาณนั้นครับผม สำหรับวันนี้ น่าจะ เพิ่งหลอกคลองไปใหม่ๆครับผมนั่นน่ะเลยมี พวก หลากนักตบ หลากฝอยขยะใต้น้ำมาน้อยครับสำหรับนี้ ก็ถ้าน่าอยากจะมา รุ่นดูกลับมาได้นะครับเดี๋ยวผมจะปักหมุดพิกัดไว้ คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็ ในคำอธิบายใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับเนาะ ก็สำหรับวันนี้ ก็ ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆพี่ๆน้าๆและก็ท่านผู้ชมไปก่อนครับผม แต่ว่าก่อนจะจากกันไปก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆนะและก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับที่เข้ามารับชมครับ กับช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้นะครับผม เป็นกำลังใจให้กำลังใจแล้วก็ รับชมกันมาตลอดนะครับผม ก็ ขอฝากช่องตกปลาช่องเล็กๆช่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อแจ้งเตือนครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ คลิปหน้าจะพาเพื่อนๆพี่ๆแล้วก็ท่านผู้ชมไปตกปลาที่ไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันด้วยนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ต้องถือโอกาสลาเพื่อนๆพี่ๆนะแล้วก็ท่านผู้ชมไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับผม